สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่นี่ครับ งานบุญเดือนหกประจำปี อำเภอหยังก็ใหญ่เนี่ยอำเภอสารภีแม่นบ่ อำเภอโพไซ ตำบลสารภีอ๋อปู้ครับนี่ครับเพิ่น เอาหมองไฟตะไลยากมา มาจากบ้านไหนนี่ครับนี่ ฮะ น้องผืออ๋อน้องผือทางอำนาจตัวนู้นเนาะแม่นบ่โอ้มาไกลด้วยนี่ หันมานี่ก่อนนะสร้างผู้แบกหมองไฟนี่แหม นักไรมันได้ก็บังนี่นะ
6 กิโลละ
โอ้99%บ่มั่นใจ โอ้มากับพระอาจารย์เพิ่นบ่
อาจารย์เนี่ย
6 กิโลสองบังซ้ำกันบ่สองบังนี่
ครับ
ว้าวครับ บังไฟเพิ่นมาแต่น้องผือทางเขมราชเนาะน้องผือเนาะแม่นบ่ บรรยากาศงานบุญบังไฟครับ บุญเดือนหกมาแต่น้องผือเดี๋ยวเอามาจากบัง สองบัง สองบังโอ้ถึงกับได้แบกเลย วัยรุ่นแบกดีๆได้ขาสะดุดหญ้าล้มนี่จบได้นี่ เอาครับบังไฟเพิ่นมาได้น้องผือครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งไข่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไข่อื่นครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะเปิดสนามเป็นของกระลึงนะครับผมเป็นของเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพเพิ่นเอามา3 วันนะครับนี่นะครับผม เดี๋ยวก็จะทำการจุดนะครับ ให้ได้ส้มได้เชียร์กันนะครับ ส่วนลี่หน้าก็ใจเย็นๆนะครับผมไม่ออกไปก่อนนะครับ
โอ้ขายได้เนาะตัวนี้เนาะ
กระลึงครับ
กระลึงกระลึงค่ายกระลึงครับเจ้าภาพเพิ่นเจ้าภาพเพิ่น จักบังเจ้าภาพสามบ่สามมือกัน
เจ้าหอห้องเล็กบึงหอมเดินทางมาแล้วนะครับ
มีแต่รุ่นเดียวบ่ของไฟแข่งมือนี่
ครับ
รุ่นเดียวรุ่น
เดินทางมา
รุ่นเท่าไหร่ก็ครับ
หาหงหมา
67สนามบันกระลึงเนาะครับบุญเดือนหก
บุญของบ้านกระลึงครับ
บุญเดือนหกบันกระลึงมืออื่นกาอยู่อำเภอโพไซ
ลงทะเบียนนะครับอยู่ที่อำนวยการนะครับผม
มือเอาไปบ่มือ
ไปเรื่อยนะครับ เพื่อความง่ายนะครับในการบริหารจัดการนะครับ ของทีมงาน
นี่ครับของเจ้าภาพครับ
ลงทะเบียนตอนจุดจะไป
ไฟใหญ่ ทำหน่อยจุดเองได้บ่ ไหวบ่
ลงทะเบียนบ้าง
โอ้บ่ไหว
100 บาทนะครับ
เอาอย่างนี้ได้ครับ
สวัสดีครับอาจารย์สอครับอาจารย์สออาจารย์เสือทีมงานปากคนสวัสดี ปังอยู่
เอาครับรอชมครับ
นะครับ
งานบุญบั้งไฟครับบุญตะไล
มาตามเสียงดอก
อำเภอโพไซตำบลสารภีครับ
มีห่านเลยไปอยู่
อันนี้ค่ายมาแต่น้องผือ
อยู่ในเสียงกองจนแล้วมาได้อาจารย์สอ แต่อาจารย์สอบอกว่าบายบายมาสั่นเดี๋ยวพา
ของแท้บ่พระอาจารย์ไม่ได้ของแท้
หอมคุณกระปอกคุณขปุ่นผมก็เลยปีนี้โอ้ก็ถือว่า บวนสื่อโฮเซลที่เพื่อนผมมักไม่พอเนาะผมก็เลยมาเมื่อไหร่ที่ไก่เท่มาสั่นเอา
รวมๆจักบังและพี่มือนี่อยู่นี่ รวมๆกันในหลายบ่
ประมาณ20กว่าบั้ง
20กว่าบั้งประมาณ20กว่าบั้งเนาะ
มากกับเบิ่งหมอลำไปสำหรับผมในเรื่องของหมอลำนี่ผมอยู่ในศีล
เพราะมันไปยังสถาน
นะครับมันเป็นอีหยังที่
คนละค่ายบ่คนละค่าย
นะครับแต่เป็นเรื่องของตลอด
ทำที่เห็นสูตรกันว่าซั่นซะ
นะครับประเพณีไม่ว่าจะเป็นการสิงของสิง
เอาครับสงสัยเพิ่นดี ลองทดสอบเบิ่งแล้วครับ
ทะเบียนไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับสามบังเจ้าภาพ
สิเปิดหัวแล้วบ่พี่
บางอื่นกราบนิมนต์นะครับบางของอาจารย์และการทีมงานหลายๆท่านนะครับ
สิเปิดหัวแล้วบ่นะ เอาครับ บั้งแรกเปิดสนามครับ
นะครับผมในการจุดนะครับประเพณีบุญเดือนหกนะครับผม บอกว่าจะที่เจ้าฐานบอกว่าพุทธานะครับลูกหลานจุดบั้งไฟมื้อนี้ขอให้เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับ ซ้ายปลอดภัยขวาปลอดภัยหันหลังใส่ลมนะครับผมพร้อมแล้วจุดได้เลยกระลึงหนึ่ง
ไปแล้วครับ เปิดหัวบั้งแรกครับ
ครับผม
ไฟตะไลยักษ์ครับ เทียงจอกอองศาดีครับ ลิฟต์ครับ
ของเหินเดินอากาศอยู่ในขณะนี้คือบ้านกระลึงเจ้า
สุดยอดเลยครับ เจ้าภาพเปิดหัวมาครับ
แล้วแต่ว่า รุนแรงนะครับ ไปได้
สุดยอดครับ เจ้าหัวเปิด งานครับ บุญบั้งไฟบุญเดือนหกครับ ประเพณีสืบสานประเพณีอีสานครับ บุญบั้งไฟอำเภอ โพไซ ตำบลสารภีครับ เอฟ เรียบร้อยครับคณะ
จังหวะสุดท้ายถ้าดีดออกมาแบบนี้
นะครับบั้งไฟจะปั่นนะครับผม เบาดีเบาดี
นี่บ่ เจ้าภาพเพิ่น โอ้ทีมเจ้าภาพเพิ่นเปิดหัว
เบามากมาก เบาแล้วเบาอีกนะครับท่าน
เบาวิวเลยบ่ เบาดีเบาดี
นี่นะครับเซียนยังเขาแถวนะครับผม
เอาครับ เรื่อยๆครับเรื่อย
ๆเลข200นี่อาจซ้ำซิมนะครับ เซียนยังเด้อเซียนยังนะครับ หัวบอขามาบ่เหยียบได้หลายนะครับ เบื้องหลุมอากาศเบื้องการปิวนะครับ ไปในทิศทางลมนะครับผม เซียนอย่างเซียนไรนะครับผมหาหมองหาบอล ขยับขยายออกนะครับ
เอาครับ
ซ้าย
ปล่อยขึ้นอีกแล้วครับ
ขวาปลอดภัยหันหลังใส่ลมเบื้ององศาพร้อมแล้วจุดได้เลย
ไปแล้วครับ
บึงหอมสอบึงหอมเอนเตอร์เทนเมนต์จงโชคดีโชคหมาน3 2 1 แห่งอำเภอเขมราช นาทีนี้บอกได้เลยดุดันพันแล่นดุดันไม่เกรงใจใคร นี่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมที่นี่เลย รอจังหวะสุดท้ายนะครับ การเดินทางสมบูรณ์แบบ ที่นี่อย่างเดียว แหลมบอ แหลมหรือไม่ ทำได้ไหม
ถูกครับควนริบๆอยู่ครับ
รอจังหวะสุดท้ายนะครับท่าน ข้อสู่ข้อโจว่าเมนบอกไฟหางนะครับ ยังตีโต ตีโต หอมมา หอมหรือไม่
พาคนลงมาแล้ว
หอมเรียบร้อยเบาดีเบาดีชัดเจนนะครับผม ถ้าจังหวะนี้
บรรยากาศงานบั้งไฟ
ไม่ปั่นนะไม่ปั่นนะ
ล่ำได้เลยนะครับ
อำเภอ
บ่ปั่นเลยฮะ
โพไซ
ปลอดภัยปลอดภัย
ตำบลสารภีครับ
เคลื่อนตัวแล้วมาซาในกลุ่มควันนะครับกลุ่มควันใหญ่ๆโค้งๆกลางๆ
ค่ายได้กว่าพี่นี่ปล่อยขึ้นเมื่อกี้นี่ ค่าย
เบาเป็นเบา
ค่ายบึ้งหอมครับ
บึงหอมอยู่ใช่ก็อำเภอยังก็
จังหวะนี้เลข 200
อยู่อำเภอโพไซแหละครับ
อำเภอโพไซอ๋อ
ซัมซิมอีกแล้วนะครับท่าน ว่าบ่ขามาบ่เหยียบได้หลายนะครับ
เอาครับค่ายบึงหอมเพิ่นครับ
เสียนย่างเขาแถวนะครับ180นี่ เพื่อผลมาพร้อมกับทีมงาน
มาอีกแล้วครับค่ายได้เนาะครับนี่
เมื่อปีที่แล้ว
ลาดสำดีครับ
ที่ถือว่าได้
เอาครับ
สถิติสูงสุดเมื่อปีที่แล้ว
ปล่อยเป็นบังที่3ครับ
ขออนุญาตนะครับบังไฟบังต่อไปเป็นบังที่3นะครับผม
บังที่ 3ครับ
ของทีมงานลาดสมดี ทางอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาเด็ดบันนี้นะครับกำแน่นๆมาแต่ทางอำเภอตระการพืชผลนะครับผม ห้ามเล่นการพนันนะครับเพื่อสูงต่ำได้นะครับท่าน ตอนนี้เพิ่งกำลังโทรรายงานกันนะครับผมความปลอดภัยเรดาร์พร้อม หันหลังใส่ลมยิ่งองศา พร้อมแล้วจุดได้เลยนะครับท่าน จับตาดูให้ดี
ปล่อยอีกบ้างครับ
นี่คือบุรุษบั้งไฟแห่งอำเภอตระการพืชผล เขาคือลาดสมดี
สุดยอดบั้งไฟตะไลครับ
ขอให้ทีมงานจงโชคดี
ไปแล้วครับ โอ้สุดยอดเลยเนาะ
สปีดีที่นี่เลย ว่าเป็นหนูนางหวาดนี่
ขึ้นเที่ยงจอก่อครับ
สปีด120
โอ้เที่ยงจอก่อเลย
จัดเป็นจัดนะครับ ดูดันไม่เกรงใจใคร
เที่ยงแห้งตัวนี้เที่ยงแห้งเนาะ เที่ยง
แหลมได้หรือไม่
โอ้
แหลม
สุดยอดครับ
แหลมเป็นแหลม
สุดแสงหูแสงตาครับ
จังหวะสุดท้าย แหลมปิ๊บ สุดยอดของลำโต ลากสมดีนะครับผม
โอ้ ยังลากอยู่เลย
คอสู่คอโจเสียเหลือเกินนะท่านนะ
ยังลาก
จังหวะสุดท้าย หอมบ่ เผาว่าแล้วว่าแล้ว
เรียบร้อยครับ
ดูง่ายสบายตา บันเรียบร้อยนะครับผม เบาดี สบายใจ
ครับ ได้ เจ้าของค่ายเพิ่นมันๆ ครับ
พอบอกกลับมาพักเหยียบได้
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่
ปัดออกเพื่อเรา
นะครับ
เด้อ ให้ราบให้รื่น
สืบสานประเพณีวัฒนธรรม
เอาออกจากเฮือนจาก
บุญบั้งไฟประจำปี หรือว่าบุญเดือนหกนะครับ
นะครับ
ตอนนี้อยู่ลานบั้งไฟ
ดอนอย่างเดียว
อำเภอโพธิ์ไทรนะครับ ตำบลสารภีครับ ลาไปก่อนครับ มื้ออื่นเดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ อยู่ตัวอำเภอโพธิ์ไทรครับ งานบุญบั้งไฟคือเก่าครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ